ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญ ปี 2513 นะครับ เป็นวาระ หลังจาก เหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ เหรียญโบสถ์ลั่นนั้นเป็นเหรียญ ปี 2512 นะครับผม ที่ออกวัดเขาบันไดอิฐแต่ว่าเหรียญแจกวัวลานนั้นเป็นเหรียญสร้างในปี 2513 เมื่อเหรียญรุ่นแรกหมดแล้วเนี่ย พระอาจารย์ผู้เป็นน้องชายของหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐก็คือหลวงพ่อเจริญนะฮะนี่องค์ข้างหน้า ก็ได้นำมาทำซ้ำขึ้นมาใหม่ จึงจะทำให้ความคมชัดนั้น ไม่คมชัดเท่าเหรียญโบสถ์ลั่นวาระแรกนะครับ ในการพิจารณาสำหรับเหรียญ ปี 12 โบสถ์ลั่นแล้วก็เหรียญแจกวัวลานปี 13 นั้นมีการพิจารณาเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ ปี 12 นั้นนะฮะ หอหีบตรงคำว่าหลวงพ่อเนี่ย ตรงด้านบนนี่นะครับหัวจะกลม ส่วนปี 13 แจกวัวลานนั้นจะหอหีบจะมนนะครับเนี่ย จะมนอย่างนี้นะครับในการแยก จะชัดเจนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง พระองค์จริงให้ดูนะครับผมนี่หอหีบ หัวมนนะครับหัวมนโยโย่ขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญแจกวัวลานปี 13 ก็ตามนะฮะ เนี่ยมีของเก้นะครับผมมีของเก้ออกมาเนี่ยเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูความตึงผิวนะครับดูความตึงผิวความธรรมชาติ จะมีทั้ง บล็อกตา2ชั้นบล็อกตาชั้นเดียวนะ ปั๊มไปนี่ก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ถ้าเป็นเหรียญวัวลานนะครับจะมีเส้นโยตรงนี้นะครับนี่ ใต้หลวงพ่อแดงจะเหมือนมีขอบซ้อนเห็นไหมครับเนี่ยวัวลานส่วนมากนี่จะมีทุกเหรียญนะครับ เหรียญแจกวัวลานปี 2513 นี่มักจะมีเส้นโยทุกเหรียญนะครับ หูห่วงนี่ก็คือรูเจาะห่วงนี่จะเล็กนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นี่จะรูไม่กว้างนะฮะ ดูแสงช่องแสงที่ผ่านทะลุรูมานะครับ นี่คือเบสิกในการพิจารณาพระแท้เบื้องต้นนะครับผม เมื่อเราจับเหรียญมาเราพลิกดูด้านหลังนะครับผมด้านหลัง เหรียญเขาบอกว่าจะมีบั้งนะฮะบั้งมันในที่นี้ก็คือ นี่นะครับ ช่วงขอบกลมตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมี slope ลงมันจะไม่เท่ากันนะถ้าเรียบเสมอกัน เรียบเท่ากันปุ๊บนั้น ถ้าเรียบนั้นหมายถึงพระเก๊นะฮะพระไม่แท้เขาต้องมีระดับมีบั้ง นี่มีแอ่ง นะครับนี่เขาเรียกว่าบั้งที่กั้น ระหว่าง คอเหรียญกับหูเหรียญนะครับเนี่ย นี่แล้วก็มีเนื้อปิ้นเนื้อเกินเป็นธรรมชาติ ในการพิจารณาอย่างนี้นะครับ ความตึง เรียบตึงนี่ครับความแห้ง นี่เราดูตามองค์พระนะครับ เหรียญนี้นี่ถือว่าเหรียญสภาพสวยนะครับผม ปัจจุบันก็เล่นหากันที่ หลักพันต้นๆนะครับหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางนะครับสำหรับเหรียญ แจกวัวลานปี 2513 นะครับผม แล้วก็มาดูขอบข้างกันนะครับ ขอบข้างนั้น การตัดนะครับ เขาบอกว่าเหรียญหลวงพ่อแดงจะ เหลือ จะตัดเต็มใบนะครับช่วงบนจะตัดเต็มใบ ช่วงนี้นะครับแต่จะมา ไม่เต็มใบช่วงกลางนี้นะครับนี่คือจุดตายนะครับนี่ จะเป็นทั้งปี12และปี13นะครับนี่ ช่วงบนนะช่วงบน จับเหรียญมาแล้วนะครับพลิกไปทาง ขวามือนะครับนี่ช่วงบนจะ ฉีกขาดเต็มใบ จะเหลือรอยเว้านะครับรอยเว้าช่วงล่างนิดหนึ่งนะนี่ ครับนี่ที่ขาดครึ่งนะครับช่วงกลางนี่ จะเป็นทั้งเหรียญโบสถ์ลั่นและเหรียญวัวลานนะครับ ถ้าเจอเนี่ย ให้พิจารณาแบบนี้นี่คือจุดตายของการพิจารณานะครับ อันนี้ก็ ให้ดูความคมชัดนะครับองค์นี้เนี่ย ยังพอที่จะมีเมตตาบ้างนะฮะดูเมตตาหลวงพ่อแดงท่านนะครับ ยังพอที่จะมีให้เห็นบ้างนะครับ นะ ในอีกจุดสังเกตหนึ่งนะเขาบอกว่าเหรียญ วัวลานหลวงพ่อแดงเนี่ยยันด้านหลัง จะชัดกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ ยันด้านหลังจะชัดกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคม สัน ตั้งขึ้นเป็นแท่ง ทุกตัวนะครับผมเนี่ย นี่แล้วก็มี รอยปิ้นนะครับรอยปิ้นทางสันขอบด้านล่างขึ้นมานะฮะนี่ มีเป็นเอกลักษณ์ในการพิจารณาพระแท้นะครับ ถ้าพระเก๊เนี่ยมันจะล้มไปเลยนะครับเนี่ย สันขอบด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ริมเนี่ย ถ้าเก๊เนี่ยมันไม่มีนะครับมันล้มไปเลย แล้วก็อย่าพอพิจารณาเห็นได้บ้างนะครับผม นี่ช่วงนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการพิจารณานะฮะ ช่วงคอเหรียญช่วงรอยปิ้นของเนื้อเกิน ความคมชัดการ slope บั้งนะครับนี่อันนี้เห็นบั้งชัดเจนนะ slope เหลี่ยมมุมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันมันจะไม่ปื้นเป็นกระดานแผ่นเดียวกันไม่ใช่นะฮะนี่มันจะมีเนื้อที่ slope นะแล้วก็รอยปิ้นของหูเหรียญ นะครับผม ก็วันนี้ได้ นำมาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมต้องการหน้ามีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ